นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ Chanya ค่ะอยู่ที่สนามบินทรุมเซอร์นอร์เวย์นะคะ มารับน้องเขยกับน้องสาวที่มาจากOsloค่ะ เรามีทริปท่องเที่ยวยาว สิบ วันนะคะ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่ยังหมู่เกาะโลโฟเตน แล้วจะนำภาพสวยๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ คลิปหมู่เกาะโลโฟเตนค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ มุมนี้บ้างค่ะ Welcome to Tromsø, the Arctic Capital. อันนี้คือเมืองทรุมเซอร์ในมุมสูงนะคะ มุมพานาโรมาเหนือจดใต้จะยาวประมาณ สิบ กิโลค่ะ เมืองทรุมเซอร์นะคะ
The road is so bad.
ถ้ากลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะมาตอบคอมเมนต์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กำลังจะออกไปรับน้องสาวกับน้องเขยที่สนามบินทรุมเซอร์อาทิตย์แล้วเราก็จะมีทริปยาวไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทักทายเพื่อนๆ ถ้าเงียบไปก็อย่าว่ากันนะคะ เดี๋ยวกลับมาจะนำผลงานดูการท่องเที่ยวมาให้เพื่อนได้ชม แล้วก็ตามก็จะให้ครบนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The road is so bad.
ถ้ากลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยว Chanya จะมาตอบคอมเมนต์ไม่ต้องกังวลนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Is it for free? Are we? Can
ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินแล้ว เราก็มาถึงสนามบินแล้วค่ะ ไร้ซึ่งผู้คน
Maybe I put the car closer, Chanya.
สภาพสนามบินตอนนี้ค่ะ คิดว่าที่ไหนก็คงจะเหมือนกันนะคะ ในสถานการณ์เช่นนี้สภาพสนามบินตอนนี้ค่ะ ว่าที่ไหนก็คงจะเช่นกันในสถานการณ์เช่นนี้ค่ะ ถ่ายโดยภาพรวมนะคะ ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที เดินถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนได้เห็นค่ะ สนามบินนะคะ นี่เขาก็ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทรุมเซอช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ Midnight Sun นะคะ นี่คืออะไรเอ่ย snack ของกินเล่นๆพวก snack หยอดเหรียญ เป็นตู้หยอดเหรียญนะคะ มามุมนี้บ้างค่ะ ถ่ายที่สนามบินทรุมเซอนะคะ ลูกชายคุณลุงทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ World Leading Provides Ground Station Earth นะคะ นี่คือ สถานที่ทำงานของลูกชายคุณลุง ค่ะ อันนี้เป็น สถานที่ทำงานของลูกชายคุณลุงนะคะ เกี่ยวกับดาวเทียม นะคะ ดาวเทียมที่ส่งไปในอวกาศ การโคจรรอบโลกค่ะ จะดูแลเรื่องนี้นะคะ สนามบินจะมีสองสายพาน สายพานที่สามกับสายพานที่สี่ อันนี้คือ เมืองทรุมเซอในมุมสูงนะคะ มุมพานาโรมา Welcome to Tromsø the Arctic Capital มุมนี้บ้างค่ะ Welcome to Tromsø the Arctic Capital.
เหนือจดใต้จะยาวประมาณสิบกิโลค่ะ เมืองทรุมเซอนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ Chanya อยู่ที่สนามบินทรุมเซอร์นอร์เวย์นะคะ มารับน้องเขยกับน้องสาวที่มาจากOsloค่ะ เรามีทริปท่องเที่ยวยาว สิบ วันนะคะ ทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่ยังหมู่เกาะโลฟูเตน แล้วจะนำภาพสวยๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ คลิปหมู่เกาะโลฟูเตนค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ รอน้องสาวมาจากOslo เอส เอ เอส เที่ยวบินที่ เอส เค สี่สี่ศูนย์หก ค่ะ รอน้องสาวกับน้องเขยมาจากOslo เอส เอ เอส เอส เค สี่สี่ศูนย์หก นะคะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วฮัลโหลมาถึงแล้ว โอเค ที่เก่าเวลาเดิมเลยที่
ที่เก่าเวลาเดิม
แดดร้อนแดด อุ่น ว่าว่าแต่เครื่องลดลงลดลงมืดตื้อๆอยู่นี่
I sjøen og fiska med to
ทริปนี้เราจะไปเที่ยวที่ยังหมู่เกาะโลฟูเตน แล้วจะนำภาพสวยๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ คลิปหมู่เกาะโลฟูเตนค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ